ครับ ต่อไปเราก็จะมาอธิบายในเรื่องของคำสั่ง move หรือว่าที่ย่อมาจากคำว่า move ที่แปลว่าเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับ โดยคำสั่ง move เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของภาษา assembly เป็นส่วนหนึ่งของพื้นฐานของภาษา assembly นะครับ โดยหน้าที่ของคำสั่ง move เนี่ยมันคือการเคลื่อนย้ายข้อมูลครับ จากที่ที่หนึ่งไปอีกที่ที่หนึ่งครับ โดยอันเนี้ยเราจะใช้คำว่าตรงเนี้ยจะเป็นทางด้านของ R2 ครับ และนี่จะเป็นทางด้านของ R1 ซึ่ง R2 คืออะไร R2 ก็คือ register source register นะครับ หรือว่า register ต้นทางนั่นเอง ส่วน R1 คือ destination register หรือว่า register ปลายทาง โดยเมื่อมีการป้อนข้อมูลนะครับ เข้ามาที่คำสั่ง move มันจะทำการย้ายข้อมูลนะครับ จากตัวต้นทาง มันเป็นการ copy ครับ ขอโทษครับ ไม่ใช่การย้าย แต่เป็นการ copy ข้อมูลจากตัวต้นทางเนี่ย ไปที่ตัวปลายทาง โดยข้อมูลเนี่ยจะถูก copy ไปเรื่อยตราบใดที่สัญญาณยังเข้ามานะครับ ตราบใดที่ยังมีสัญญาณเข้ามาเนี่ย ตัวข้อมูลจะถูก copy ไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดนะครับ โดยเงื่อนไขของการ copy เนี่ยก็คือขนาดของ register ทั้ง 2 ตัวครับ ต้องมีขนาดเท่ากันครับ อย่างเช่นในกรณีที่ R2 เป็น 8 บิต R1 ก็ต้องเป็น 8 บิตครับ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับของคำสั่ง move นะครับ